สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ สำหรับใครที่โดนแบบนี้นะครับ โดนจำกัดนะครับจำกัด บัญชีแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ว่า โดนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็วิธีแก้ไขยังไงนะครับ ผมโดนมาแล้วครับ ผมโดนมาหนักสุดก็ 24 ชั่วโมง บางคนโดนไปเป็นอาทิตย์ก็มีนะครับ แต่เขาจะเตือนก่อนครับ อันดับแรกจะโดนน่าจะโดน 1 ชั่วโมง แล้วเรายังไม่เลิกพฤติกรรมนะครับ ก็จะโดนไป 2 ชั่วโมง ถ้ายังไม่เลิกอีกก็จะโดนไป 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไม่เลิกอีกหนักๆก็น่าจะโดน 24 ชั่วโมงถึงอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับ คืออันนี้ผมไปหาความรู้มาแล้วครับ เพราะว่าผมก็โดนมาแล้วครับ แล้วผมก็ไปศึกษามาครับผม หลักๆเลยครับที่โดนจำกัดบัญชีแบบนี้นะครับ ก็คือ เราไปกดติดตามเพื่อนนะครับ ไปกดติดตามเพื่อนแบบรัวๆนะครับ กดแบบ ไม่เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน หรือว่าไม่ไปดูคลิปเพื่อนให้จบนะครับ เนี่ยครับคือปัญหาหลักๆเลยคอมเมนต์รัวๆกดติดตามรัวๆอย่างนี้ผิดนะครับ แล้วเราจะโดนจำกัดบัญชีแบบนี้แหละครับ วิธีแก้ไขนะครับ เราต้องปรับพฤติกรรมใหม่นะครับ พฤติกรรมใหม่ก็คือ เรา ต้องเข้าไปดูคลิปเพื่อนนะครับ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน ดูคลิปให้จบแล้วค่อย กดติดตามนะครับผมประมาณ 2-3 คลิปไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรวดเร็วครับผม ถ้าเราไปแบบรวดเร็วกดรัวๆเลยเนี่ยโดนแน่นอนครับผมโดนมาแล้วครับ ก็คือนี่แหละครับ คือวิธีแก้ไขก็คือเราต้องไปดูคลิปเพื่อนให้จบก่อน ไปดูที่โปรไฟล์เพื่อนนะครับ ไปดูคลิปให้จบแล้วค่อยไปกดติดตามไปกดคอมเมนต์ถูกใจนะครับ อย่าไปกดติดตามแบบรัวๆเพื่อนแบบรวดเร็วนะครับ เขาจะตรวจสอบครับ AI เขาจะตรวจสอบ มันหมายถึงความผิดปกตินะครับผม ก็ฝากไว้เป็นความรู้เป็นแนวทางสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ โดนกันอยู่นะครับ แล้วก็ฝากระวังกันด้วยครับผมจะได้ไม่โดนกันนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ